สองเมตร
ค่อยว่าสี่เมตร
สามเมตร
อันนี้ฮะ
สี่เมตรห้าเมตร
นี่เด้
หกเมตร
แม่นบ่
หกเมตรแม่นหกเมตรพอดีเปเลย
โอ
เอ้
ย
หากว่านั่งมันก็บกเลยนี่พอเพชร
ย
บ่าวเสือแดงเว้ย
อ่ะปอดให้ล่ะ
บ่าวเสือแดงแล้วว่ะ
หมดแล้ว
คอยลบผลข้าพอเพชร
หนึ่ง
ว่าจะเมื่อได้กิน
สองสามสี่ห้า
หกหนาพอเพชร
ห้าเมตร
คอยถ่าเจ้าเบิ่งหึงสบายดีพอเพชรเบิ่งเนี่ยมือข้ามมากระบกเลยนี่
สบายดีสบายดี
จะจะเอาแมทมาแทกโลด
เฮ้ยตัวนี้เทิงอยู่นี่เนาะ
อันนี้พอดีใส่ประตู
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุขคน เมื่อสู่บ่องสู่บอนพี่น้องเข้ามา
นี่บุคือบ่เห็นหมา
ฮะทีมงานมาฮอดก่อนพี่น้องเนาะทางบ่าวจอย และบ่าวคำไพ่พี่น้องเอ้ย
ปล่อยพอฮักเลยจัก
นี่พี่น้องเอ้ยโอ้
บูจักเลยโทรศัพท์ก็ดี
ฮ่าทางเข้าปะออดเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องเนาะโอ้ยอ้อมเรียบร้อย
นี่
เป็นได้มันบ่ถึงบ่ปะออดบ่ถึงบ่ดูว่าจะได้นี่
มันบ่พอติ
เออ มันบ่พอ
มันเบิดแล้ว
เออบ่พอยังนิดหนึ่งเนาะ
แม่น
ประมาณ
มีแต่
ครึ่งเมตร
นับเบิ่งแล้วประมาณก็ว่าประมาณหมู่แปดเมตรนี่แหละ
อืมอันตัวนี้เด้อตัวจะม้วนไว้นี่ได้สะฮอดใช้นี่
ประตูอันเอาประตูเขา
จะม้วนไว้นี่ฮอดบ่รักกันเจ้าเฮ็ดนี่
แม่น
โอ้ยบ่ฮอด8เมตร4เมตรก็ยังบ่ฮอดซ้ำเออประมาณ4เมตรนี่ล่ะ
จะโยกเบิ่งเลย
4เมตร
ไปโยกเบิ่งประมาณแปดเมตร
บ่บ่บ่ บ่ฮอดบ่ฮอดเด้เพราะว่าตัวนี้มันฮอดนี่เด้เด้ค่ารักกันไปหั่น
โอ้ย
แก้มแล้วบ่น่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะโยบบังดูโยบบังกะโห
อ้าย
โยบสำนี้จะสิบ่ฮู้บ่ว่าจะสิไปว่าประมาณสี่เมตรบ่ใส่ดอกเธอ
ปาดเลย บ่ใช่ดอก นี่จะเบิ่งชั่วเฮือนเจ้านี่สี่เมตรความกว้าง
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่
หกหกเมตร
ขนาดเขาโยบใกล้ได้นี่
เบิ้งนี่นี่นี่
บอกกับ บอกกับไผว่าจักเมตรเนาะ
โยกคนนี่
อืม
หนึ่งเมตรสองเมตร
ค่อยว่าสี่เมตร
สามเมตร
อันนี้ฮะ
สี่เมตรห้าเมตร
นี่เด้
หกเมตร
แม่นบ่
หกเมตรแม่นหกเมตรพอดีเปเลย
โอ้ย
เอ้
หากว่านั่งมันก็บกเลยนี่พอเพชร
ย
บ่าวเสือแดงเว้ย
อ่ะปอดให้ล่ะ
บ่าวเสือแดงแล้วว่ะ
หมดแล้ว
คอยลบผลข้าพอเพชร
หนึ่ง
ว่าจะเมื่อได้กิน
สองสามสี่ห้า
หกหนาพอเพชร
ห้าเมตร
คอยถ่าเจ้าเบิ่งหึงสบายดีพอเพชรเบิ่งเนี่ยมือข้ามมากระบกเลยนี่
สบายดีสบายดี
จะจะเอาแมทมาแทกโลด
เฮ้ยตัวนี้เทิงอยู่นี่เนาะ
อันนี้พอดีใส่ประตู
เอาผ้ามานะป้าอ๊อดผ้ามาบกนี่ป้าอ๊อด
ผมจะใช้ประตู
เออ
มันหาหกเมตรพี่น้องเลยเนาะอ่าค่าหาละ
คนเนาะ โอ้ยสมองก็ให้มันโบกอยู่
อ่าเป็นได้ป่ะออส
อยู่ดีแห้งที่เก่าแหละ
โอ
เอาเจ้าคิดฮอดเจ้าอยู่ได้พอแผ่นนี้
้ ดีแล้วเป็นคนกินฮอด
ยอดแต่ก่อนบ่ได้แล้ววะ
อ่าโอ้กอดกอดบ่ได้แล้วอยู่ไก่
มากระบก มากระบกมาพาบ้านป้าออดนี่
อยู่ใกล้ก็กอดบ่ได้คือเก่า
จะไปพาบ้านป้าออดนี่มากระบก
ก่อนให้นะเราหายคิดฮอดแน่
บ่แล้วแต่แล้วบอกคำไผ
ว่าเราบริกินฮอดข่อยเราจะเช่ากินฮอดเลยกินฮอดแต่พ่อแพทย์อย่างเดียวเลยนี่ฮะ
กินฮอดบ่จุพลกินฮอดบ่จุพลนะบอเนาะ
ยา
ดี
เจ้าสบายด
โอี้ยพี่น้องเอ้ย
มากระบกสบายดีเด้อเอาว่ากระบกกับพ่อแพทย์
เอาเอาผ้าป้าออดมาสิผ้านี่
พอเชียงผ้า
โอ้เบิ่งผ้าอยู่เทิงบ่ได้
อดี
เออ
เบิ่งใครกระแจก็
มามามาเอามาสิผ้ามากระบก โอ
เราอุตส่าห์ถือ้มาแต่อยู่น้อยผู้แต่พ่อมาเทิดอยู่ใช้นะถามแม่ออน
ยพี่น้องเอ้ย ป้าออด เอ๋
สบายให้บ่อยู่ห้องเอออยู่
บ่แล้วบ่ได้เจ้ากาตืดไปค่อยกลับออกมาก็เห็นเราอยู่หันเลย
แล้วเป็นยังไง เราเป็นยังบ่ทักข่อยข่อยว่าจะเอาเงินให้ข่อยว่า
ว่าเรามาทางนี้ไหนบ่บอกไผ
ข่อยว่าคำว่าพ่อเราข่อยว่าจะเอาเงินให้เรายุบมือนี่
เรามาทางอัน
ชาวพันว่ะ
อ่าเอาให้คอยได้ฉัน
เรามาทาง
บ่ให้แล้วบัดนี้ข่อยบ่พ่อเราเลย
โอ้ย ข่อยบอกว่าดอกฉันนะ
จะมาเรามาจะมาทางรถปานไปบ่
แม่นเชียงหลังกิ้งกิ้งข่อยเข้าไปเบิ่งแม่นสบายกายออกมาหันแล้วก็จอดอยู่หันแล้วมาหากี่ซี
อืม บ่เทิดได้ค่ะ
บ่เทิดบ่เห็น
ได้บ่ซีเพิ่นน่ะ
โหหลายๆได้
บ่เทิดจักบ่เทิดห้องเออกูพู
เจ้าคือว่าซื้อเอา
ชื่อกี่ซี
เออ
ข่อยบ่ได้ชื่อกี่ซี
พ่อแพทย์จะไปชื่อ แต่หมากบกยังข่อยมาได้ไกลอยากได้น้ำข่อยบัดนี้ข่อยสิปันให้อยู่นี่นี่ฮะปันให้เพิ่นผ้าปันกิน
พา ผ้าก็บ่ผ้าอีกให้บอกคำไผผ้าให้กินอีก
ผ้ากินน้ำกัน ให้บาจอย กินบ่บาจอย
มาไข่เบิ่งห้องครัวห้องหยังป้าออดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวแจ๊คมันเลิก
อืม
เอา
โชคดีนะบอสเจ้าจะโต๊ะบอสเซ่คนมาเหล่าบัดนี้
อืมเราเมาเลยได้อฮะ
ครึ่งหนึ่งไปแล้วเหรอวะ
เราเมาเลยได้บอกไป
จะดีนะบอสเจ้า
อืมจักรยานเพิ่น
แน่นอน โอ้ย เจ้าอันป้าเพิ่งไปขึ้นโดยน้ำเจ้าเขาก็นั่งอยู่ในเป้ฮะ
อยู่
เราเห็นรถมาเพิ่งคือรถน้ำห้องนี่พูด
อยู่ไสน่ะเจ้าอยู่ไส
ไปนั่งอยู่ในเป้
เอาอยู่บนเจ้าเข้าตากพลขอยว่าคนนี้
เห็นบ่
นั่นแหละหมู่เพิ่นมาจะขอรับจ้างนี่นะ
เออ
แต่เพิ่งเขาขึ้นรถน้ำพวกเจ้าเขานั่งอยู่ในเป้
ป้าด
เอาหาผ้าหาผ้า
ฮะ พวกเจ้าพากันขี่รถตื่นตาดตื่นตาดไปแม่ก็บ่เห็น
อย่าไปไล่คันกันได้เปล่าวะเลย
ป้าออด ป้าออดเบิดหลายขวดอยู่ได้กินแฮงช่ำมื้อนี้
โอ้ยจะเป็นหานหวานเนาะ
เออบอกไผได้กินอยู่บ่
เอานะเอานะ เอาผ้าลงมาผ้าโบกคุณนะ
เอ้
จนอยากจะลบ
ยป้าออดเอ้ย
จนอยากจะลบ
ป้าจ้อยจนอยากจะลบ
เอาผ้ามาผ้ามาโบกนะ
อ่านี่
อ๋อพอแผนได้เชื่อมาจากเมืองนอกเลย
บ่ได้เชื่อเมียข่อยชื่อในตลาดนี่เนาะ
เดี๋ยวมาเสือมาแต่เมืองนอกนะ
ใส่เสื้อเมียมาทางในนี่ก็เสื้อเมียไม่ได้ใส่เสื้อเมียเบิดมื้อนี้นะ
คิดฮอดเมียแห้งนะบอกเป็ด
แม่นเอาเมียมานำ
อันนี้มานับมาพอเป็ดผ้าผ้ากระบุกนี่
เมื่อนั้นว่าวันศีลก็ไปวัดคิดว่าสิมาวันศีลก็บ่เห็น
อืม เมื่อวานนี่บ่
แม่น
ขาหน้าพอน้องแผดกระบุกนี่คอยเอามาให้เลยนี่
อืม ลงมาลงมาป้าสิสัมภาษณ์จักเล็กจักน้อยนี่
จะนุ่งเครื่องไปวัด
โอ้ใส่ชุดขาวบ่
แม่น
ขอโทษขออภัยนัดกันว่าวันศิล
เอาก็ไปให้เนาะ
แต่ว่าบ่ได้มา
ไปเห็นเด้
ข่อยบ่ได้นัดเด้
เก็บเข้าวเมื่อวานนี่ไปอย่าฝนตกหำ
บ่บ่บ่ได้ว่าจังไดเขาก็ไปให้ส่งบุญให้เพิ่นเนาะ
อืม
ลงเครื่องไปเพิ่นเอามาให้เอาเด้
แม่น
เขาก็ไปส่งบุญให้เพิ่น
ที่ว่าเราอยากเห็นก็คืออันเพิ่นนั่นแหละคอมเมนต์มาอยากเห็นว่าป้าออดใส่ไปจะได้ใส่พอดีบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
พอดีพอดีใหญ่
ผู้ผู้เพิ่นให้
พอดีไงพอดีไง
ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็อยากเห็นหั้นนะเราก็เลย
ไปใช้ไม้ด้วยเดียวนี่นะ
อันนั้นมื้อนั้นน่ะ
ใส่ให้เบิ่งไม้ในป้าออด
ก็เลยก็เลยบอกเจ้ามื้อนั้นนะ
ใส่ก็ได้สิเป็นหยัง
หาไม้มาห้องไว้พอไป
เออให้เราใส่ให้เบิ่งนี่พอแพทย์น้อยหนึ่ง
ใช้ได้บ่ปะ
ได้เป็นหยัง
ใส่จังน้อยหนึ่งอะนะเพ้ราะว่าให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆอะนะถึงมือหาบ่ได้มาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เอ ย
หมากบกก็มา
แม่น
มันเวลามันบ่ตรง
มีหยัง
มาทากิน
ขอหนุ่งมืออันมันสิ้นเนาะ
ปะ
อืม
พอยัง
เลขเลขที่ห้องหยังมื้อนี้บอกก่อน
เด็กลิง
เลขลิง
ว่าข้างแน่แน่ว่าวที่นี่ถามก็มาจอยเห็นใช่ปะ
เด้อน่ะไม่เห็นสิบอกข่อย
สาวสามพี่น้องเอ้ย
ชาสามหกสามบ่
บอกแต่พอเพชร
สาวสามหกสาม มีมีคนถามอีกได้เพิ่นถามเบิ่งคลิปอยู่นี่นะ
เนาะ บอกแต่พอแฟน
เลขแมว
ถามป้าออดใน
เฮา
บ่ได้ถือบ่เลขแมว
เด้อ เด็กแมวนี่คือสิบ่มีไผถือสมออยู่
เพราะว่าพ่อแผดบ่ได้บอก
บอกได้มื้อน่ะ
บอกเด็กแมวบ่
มื้อนั้นป้าออดว่าอยู่มันออกหยัง
เลขแมว
แม่นบ่
มันออกมาออกเลขแมวเลขไทยเด้
บ่ออกเลขไทยเด้อป้าออดบอกเลขลาว
ความมือ
อืมขวบมือหนึ่งคือสิบ่มีไผถือป่าไป
อืม
คือสมออยู่
ยันว่ามีผู้นำว่ะ
อืม
ก็แล้วแต่น้องเนาะแต่เขา
บัด
แม่น
ก็ยังให้ให้ให้ถืออยู่เนาะ
บัด บัดข่อยถามคือบ่บอกว่าออดนี่ก็ได้
อืม
บาจอยถึกชาวหกยังไม่ได้เอา
ถือมาแต่ใช้อีเดียวเอามาแต่ใช้
บ่เจ้าถึงจะหก
ว้าวคือแท้ถือแล้วถือไม่กินนะ
เป็นเด็กนาคบ่
เออถือเล็งหนัก
อย่าว่าน้ำบาจอยว่าจะดีแม่ถือว่าถือแม่ปนาบ่ถือได้
เอาก็ข่อยซื้ออยู่มันหังบ่ถือ
ซื้อชาวหกนั่นมันออกชาวหกบ่ถือบ่จอยได้นี่นะเงินแห้งกว่านะ
ข่อยซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืมอืม
มันสิถือว่าฉันบ่ได้ซื้อชาวหก
เพิ่นชื่อเลขนาคบินบ่จอยนะ
เลขสหกสองเถื่อสหก
โอ้ย
เพิ่นบ่ได้ซื้อตัวนั้นเนาะซื้อตัวหนึ่งมันออกตัวหนึ่งถามนั้นว่าแม่ตู้พอแพทย์ยังซื้อน้ำข่อยอยู่
เห็นบ่
เออ เราถือว่าฉันเราถือข่อยก็ถือเลย
เหี่ยวเนาะบ่ใจเนาะ
ถือแม่กินบ่
ถือและถือถือเพิ่นได้เนาะเอาบ่ได้
เป็นได้ป้าอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะได้เข้ามาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลมที่ฮอดบ่แผดอยู่
อือฮึ
ข่อยมาดบ่ที่ฮอดจังนี้ข่อยหาน้ำอึ้งทึกนี่ก็ดิ
หาน้ำบ่นะ
อุ้ยเนาะบ่จอย
แม่นบ่ปะ
เออ
จนเจ้ามีบ่แสเขาเจ้ามา
บอกไผไปหาน้ำบ่
นำไปสั่งข้อยก็อยู่ในหันขา
เอาน้ำน้ำคนบ่เห็นข่อยว่ามันบ่มีหมากกุเลง
โอ้ย
มาประเทศขี่รถมาทวนทวน
มาไปเห็นขี่รถตู้ตื่นมาบาดนี้ข่อยเอา
รถจักรนี่
เอ้ย
แม่นข่อยว่าไผมาบัดนี้วะ
อืมรถไผบ้านน่ะ
รถหมู่เด้มาเกี่ยวข้าว
อืม
จนเท่าได้มีคนบอกมาบอกบ่บ่แสให้
มาเกี่ยวเข่าวมานอนนะป้าออดบ่ได้ธรรมดา
กระเทยกระเทยกันนั่นแหละหากกระ
กระเทยคือกัน
แม่นะกระเทยกว่าข่อยเด้
กระเทยกว่าเจ้าแบบไหน
แต่ตัวงามกว่า
หมายถึงสิกระเทยสิอ่อนแอนกว่าข่อย
อ๋อแน่น
อืม
อุ้ยตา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 ยกินนะบอก
แม่น
โอ้ยว่าไป เออเพิ่นมาเกี่ยวข้าว
มาสองมื้อสามมื้ออะไรเด้อยู่เรือนยายจันเด้บนห้านค้าเด้
อืมเพิ่นมาแต่
ในเมือง
ในเมืองพุ่น
คน
ชานเมือง
คนในเมียง
เออ
คนในเมียงแต่ตัวงาม
เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวเนาะในเมืองกันเนาะ
เอาซานเมืองอยู่ซานเมืองความหมาย
เอ
เอาพวกกระเทยมันแบบได้บัดเขาบัดคุ้นเคยมาแบบนี้เด้
อ มาเนาะเดี๋ยวว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกตามโรงงานโรงหยังแบบสำบายสบาย
โอ้ย คนแบบว่า
น่าเสริมสกเสริมสวย
แบบขี้คร้านเลยนะแบบนั้น
บ่ขี้คร้านแหล้วมาเกี่ยวข้าวสิว่าขี้คร้าน
คน คนขี้ข้านจะได้มาเกี่ยวข้าวตากคนปานนี้ขี้ข้าน คนดูแล้วนี่นะ
มันบ่แม่นหมายถึงแบบว่าขี้คร้านแล้ว
อ
เราเมื่อยืไปแล้วมองหันมองนี่ฮะ
ม อืมๆๆก็ได้
เขาบ่เอาแล้ว
เรา
ก็ได้อยากมาแบบธรรมชาติ เกี่ยวข้าวเนาะ
ก็บ่ฮู้คันเว้าเมืองไทยแล้วก็เมื่อยไป เมืองลาวแล้วก็เมื่อยไปแหละ
อืม
อืม
ว่าคนว่าง่ายกับฐานะทางครอบครัวเรามีอยู่หากแต่เราบ่มักเรามักแบบ ด้วยลำแข้งลำขาเจ้าของหากินไปตลอด
ตะกี้แล้วก็ไปบวชอยู่วัดมหาโศกเด้วัดดังๆอะ
อืม
เออ
แล้วก็ยังสิกมาเนาะ
ไทยโกโดนบ่
เพิ่นชื่อจั่งใด
สื่อคันธลี
คันทะเล
ท่านยาขันธลี
อืมเพิ่นไปบวชได้เหิงบ่
โดน
นางขันธล
แล้วสิเป็นคนให้พรคนโอ้ยแล้วให้พรคนนี่ความเก่ง
ี
อืมข้อยก็อยากได้พรเด้
ไปหาแล้วใกล้ๆนะ
นี่คือเราให้พรอีก
ร้านค้านะ
แบบเราบอกแล้วยังนี่แบบว่า
ให้พรต้องมีขายเด้
เราจูนมันยังก็เป็นนะ
คน
จูหยังน่ะ
จูนยันจูนหยางจูนจูนนั่นว่าบารมีเสริม
อืม
ลาบเสริมก้อยนี่
ต้องมีขายนี่เด้
ป้าอ๊อดก็เป็นบ่
บ่
โอ
ป้อดบ่เป็น
อืม
นั่นน่ะเป็นเนาะปอเนาะลาวเนาะ
เอ้าบ่เป็นหยังดอกข้อยน่ะ
ก็บ่ฮู้เด้
ถ้าธงข้อยไล่ห้วยอยู่เดี๋ยวนี้
ลายมันก็ลายลายกับลายเสือแมวอืมบ่มีหยังน่ะลายมันเสือแมว
เจ้าลายหยังจ้ะอยากได้ลายหยังจ้ะ
อยากลาย
ได้หยังป้ากินข้าวมื้อนี้
งอดไปเงา
กินข้าวซื้อข้าวปุ้น
ซื้อกระปุ้น
ใส่กับข้าวแล้วก็กิน
เออกินกระปุ้นกับข้าว
ตั้งไป ตั้งอันนั้นอะไรปอดกินง่ายอยู่ง่าย
กินแบบ
แก้มเราน้ำดอก
อืม
กินแบบบ่มีนี่แหละเนาะ
แก้มเหล้าพร้อมกระปุ้นน่ะ
โอ้
บ่ว่าดอกว่ากระปุ้นแก้มเหล้า
เอาได้ไปกินเหล้ากินข้าวกับเหล้ากันโอ้ยกินบ่ลงได้เนี่ย
หึ อืมบ่
มันหน่อยไปติ
บ่จ้อยว่าหยอกซื่อ
ป้าออดยังยังดีเลยอันกินข้าวกับข้าวปุ้นเฮานี่ เกี่ยวข้าวนี่ กินข้าวกับบุเลี้ยง
ๆโอ้
ข้าวกับกระแลบเฮาบ่มีเวลาเฮ็ด
บ่กะเคยกินอยู่ได้แบบนั้น
เคยกินแบบกินข้าวกับกระแลบนี่บ่
แปลกเนาะ
ก็แซ่บได้
กินข้าวกับกระแลบกินข้าวกับโอเลี้ยงข่อยน่ะบ่มีเวลาเฮ็ดกิน
อืม มันก็แซ่บแหล้วกินข้าวกับกะแลมกินข้าวกับบ่เลียง
กะยามมามื้อๆก็คักได้
ไปอะบางเทื่อก็ต้มน้ำร้อนชงกาแฟแล้วก็เอาข้าวโตนลงจอกกาแฟโลด
มันน่ะบ่เคยกินแบบนั้น
กินกับข้าวเลยข่อยน่ะ ว่ามันเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะเกี่ยวข้าวเมื่อยจะเป็นอื่นแหละบ่มี
โหดีตัวคนไทย
บ่มีคนแห้งหนึ่งข้าวบางเทื่อน่ะเมื่อยคานขึ้นมาแต่นะ
สุดยอดสุดยอด
หากเราบ่เคยกิน
แบบนี้ต้องให้มักซิบตัวคนไทย
ล้มลุกคลุกคลานได้ดีได้ข่อยเห็นหน้านะผู้เดียวเพื่อเมียจะออกไป
เนาะป้า
เราบ่เคยกินแบบนั้น
เป็นได้ป้า
เคยได้เฮา
สบายอยู่บ่อยู่นี่ก็อันนั้นอยู่บ่
สิเป็นจั่งใด
อยู่เรือนซานใครกว่าเก่าอยู่เนาะ
โอ้ยมัน
ใครใครกว่าตะกี้
ไกลใครติเนาะ
หมู่เพิ่นมาหมู่เพิ่นจนเว้าไปสั่ง
ลาสินีเวอร์ชัน
นางขันธนี
เออแม่นบ่ปะเนี่ยขนมแฮกบ่
เพิ่นว่าโอ้ย
โอ้ โดยโดยขอบใจขอบใจ
สอนเด้เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เป็นราชินีแล้วเนาะเพิ่นว่า
แม่นบ่
หมู่เว้า
ขันธนี
อืม
หมู่รุ่นน้องแต่ว่า
บอกกับไผได้เด้อบ่นี่เอาบ่
ให้
ได้แล้ว
คนครึ่ง
แล้ว
ได้แล้วเพิ่นให้แล้วมีแต่บาจอยบ่ยอมเอาว่าจะป้อนชัยชนี
โอ้บ่จ้อยบ่ให้แล้วก็อย่า
คอยกินบ่ได้หรอกกินแล้วมันมัน
บ่คันใส่ได้ก็สิใส่อีหลีนี่แหละ
ใส่อีหลี
ใส่พอแผ่นเลย
เอาดูเลย
ตั้งใส่ใส่พอตั้งแต่ใส่พอแผ่นคนเดียว
เจ้าได้ใช่นะ
กินก่อนนะ
บ่คันใส่ได้ก็มีเสน่ห์ก็สิใส่อีหลีนี่แหละ
มานะบอกไผโอ้ยนี่
มัก
ผ้าแล้วบัดกวดผู้เดียว
ต้องบ่ได้ให้เขากินนะ
บ่หนาข่อยเก็บมาหลายตั้งอันนั้นอะไรหมักบกละลายบ่เก็บหมักอันไข่เน่ากันขึ้นให้บ่จ้อยกันเพิ่นว่าจะให้กินเรียบร้อยสามขวด
อัน ปลาวานว่า
ฮะ
หมดแล้วอันหางไม้ที่อยากให้กินนะเพิ่นกำลังดีขึ้นนะฮะ
หมากอันนั้นนะหมากไข่เน่านะ
แม่นแบบนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้แล้วเนี่ย
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้บ่จ้อยแบ่งให้อันปลาวอนนี่หมักไข่เน่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นดีได้เดี๋ยวนี้เริ่มนั่งได้แล้ว
อืมเฮาก็มาอัปเดตเพิ่นแต่ดนได้กายไปมากายพ่อเผาอันนั่นนี่
บ่จอยสิแบ่งให้อยู่บ่ ข่อยขึ้นนะหาบ่จอย แบ่งให้แล้วแหน่
แบ่ง แบ่งให้เพิ่นเมื่อต้มหั้นนะ
จากสิบหน่วยสามหน่วย ไปหน้า
แม่น
เอาแล้วแล้วข่อยยัง
ขึ้นให้ขึ้นอีกเนาะ
เพราะว่า
บ่ได้ว่าไปสั่งเนาะป้าออด
ขออนุญาตเจ้าว่านี่แล้ว
ข่อยยังบ่ได้ว่าไปสั่ง
อย่ามาใส่สายตาได้บ่จ่อย
ฮะ
เขาบ่ได้มักคนมาใส่สายตา
เอาเลย
เอาเร็ว
ยังมานี่
เอาเร็วไปสั่งกันนั่นน่ะตู้กับไผเจ้าเห็นได้สายตากับเราน่ะเอาเลย
ใช่ ไปทางที่ละที่ละ
ไข่เน่า
บ่จ่อยใส่สายตากินนี่บ่ได้มักมาใส่สายตานะ
สายตาแบบได้บ่จอยใช่สายตานี่หึ
แบบไหนล่ะ
แบบส่งเสน่ห์เด้
ไป
โอ้เตอบ่
สตาร์อ่านกิน
พอแฟนให้ได้กันเจ้าว่าแบบนี้พอแฟนให้แท้ๆ
ธรรมดา น้องแพทย์บ่ให้ได้
พอแพ้แล้วบ่หายดอก
สายตาอ่านกินแล้วว่าจอย
โอ้ยบ่ธรรมดา
ก็บ่ได้แม่นแล้วข้อยบ่ได้อยู่ส่วนไหนของเราเนาะแล้วพอสิหาย
อย่าอยู่ชวนใจเราดิเราเราคิดฮอดเจ้าอยู่
อืม
บ่มีดอกเอาคิดฮอดคิดฮอดดอกคิดฮอดคิดฮอดในนามแบบว่าป้าอ๊อดซื่อๆ
แล้วว่า เอาก็พี่เอาป้าออดชื่อๆนี่เด้ป้าออดในไรฉัน
บ่แม่นคิดฮอดแบบสู้แบบแพ้เนาะบ่แพ้
โอ้ยเราก็มีเมียแล
แม่นข้อ้ยก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
ว เออคันเราบ่มีเมียเราก็คิดฮอดแบบชู้แบบแพ้แล้ว
บ่ บ่มีก็แล้วแต่บ่มีก็แล้วแต่บ่ได้บ่ได้ว่าแนวใดได้นะ
ขอโทษ
เนาะ
พวกเขาคือเป้าหมาย
โอ้ย
อ
ป้อนว่ะ
แม่นบ่
ืมมันบ่ใช่ดอก
มันธรรมดาเด้ ตอนนั้นน่ะก็จะยอม
อันนี้มาแล้วมาแซวเนาะ
ป่านนั้นป่านนั้นสิป้าออดนะแล้วบางตู้กับไผเป็นตัวอย่างเนาะ
เอา บอกแล้ว พวกเขาคือเป้าหมายอะวะคอยปุ้ยชุดยอดปรับไปทิพย์เลยว่ะ
แม่นบ่ ก็ฮักแพงกันหั้นแหล้วเนาะป้าเนาะบ่เห็นเนาะ
โอ้โห
แม่น
เห็นไปเห็นมาก็คิดฮอดคิดถึงกันธรรมดาคนเคยรู้จักกัน
บ่ว่ากันเนาะ พวกเจ้าบ่มาก็เขาก็ว่าพวกเจ้าไปเวียก
แม่นเกี่ยวข้าวไปคือเว้าหั้นแหละ
มันไม่ใช่เออบ่เห็นมาในนั่นในนี่
เกี่ยวข้าวยังบ่แล้ว
อันนี้ค่อยบัดเอาไปนั่งอยู่นอก
อ
นั่งอืยู่ผู้เดียวเหงา
ม
เคยเห็น
บ่
ใครแต่ว่านั่งน่ะมานั่ง
อยู่
ผู้ใด
โพมาวนมาคง
แม่นข้อยได้ถามอ่ะนี่
อืม
เห็นบ่ป้าออดนั่นน่ะป้าออดเห็นอยู่เฮือนผู้ใดแล้วอ่ะเอ๊ะ
เนาะ
อืม
นอนโคโลอยู่ถูกไหม
มาลบผลว่ะนี่แวมาดินน้ำป้าออดว่ะ
เพราะว่า
เออแล้วเขาจะบอกแล้วลงมาหาเพิ่นว่ะ
เขาว่าป้าออดนอนโคโลอยู่เห็นในได้ฉัน
ป้าออดแล้วนอนอยู่เฮือน
โอ้ย บ่ได้
เพิ่นเว้านะ
เอ้ากะละเว้าอหลีเนาะ
เอาก็นอน
ก็นอนโคโลกัน
นอนตั้งแต่บ่าวคำมันแต่พาเพิ่งไปเอาอัน ไปนำบ่าวคำไพ่บ่
คอยคอยคิดว่าบอกกับ
อืม ปรับเพิ่งเราไปใช้อันนั้นน่ะบ่ไผ
ขึ้นหน้าเทิงสิ
เราไปท่าสว่างเราว่าสิแหละ
น่าสบาย
ที่แรกคอยว่าตู้กำไพช่อนผู้สาวแต่ใช้เขาว่าแลนดำหลัง
สามคนบ่มีไผยอมเอาป้าเพิ่งทีนี้มีแต่บ่าวกับไผผู้เดียวเอาพ่อพ่อเพกกับเราคอกใจกายแล้ว
คอยงง
แล้วก็
ก็มีมีอีกผู้หนึงเราว่าเสียมดำกายอีกแล้วละบอลข่อย
ไกลเด้รถคอย
บ่แม่นดอก
เราซ่อนไว้
บ่แม่น บ่แม่นเราคอกดอก
เราเอิ้นเจ้าเนาะ
ไปนั่นแน่ไปนั่นแน่เราว่าสิแหละ
เพราะว่าข้อยก็กลายไปคือบ่เห็นเราเว้าแนวใด
อืม
เราไปแน่ไปแน่เราเออใจบ้างดัง
บ่รถกายแล้วกายแล้วเราเอิ้นน้ำลังไผสิได้ยินเนาะ
บ่แม่นดอก
แม่นแต่เขาได้ยังไงกินจ้ะ
อืม
บัดนี้
เอาเจ้าอยู่น้ำ
เจ้า
เจ้าคือแบบ
หลัง
อยู่นำหลังข้อย
ว่าเจ้าอยู่น้ำหลัง
อืม
อืม
ของข้อยนั่งอยู่
ป้าออดเป็นหลักฐานพยานให้
บอกเราเอิ้นเราเอิ้นจะเฮามาแล้ว
ข้อยนั่งอยู่ในเปหั่น
เออ
อืม
ลาวมาขออีหยังนำข้อยนี่
ขออย่างไรคอยคิดว่าตู้กำไพเอาผู้สาวมาแต่ใช้เขาวะเดี๋ยว
บัดนี้แล้วเลยเอ็นออกแต่ข่อยแล้วพอดีพวกเจ้าขี่รถวุ่นวันวุ่นวันไป
อืม
แต่พอดีท่านเจ้าผู้สุดท้ายหั่น
เออทันตู้กำไพคนเดียวบาทนี่
แม่นเขาสิบอกคิดตัว
เออ แม่นความป้าออด
เราเราบ่ทันนะข่อยกาย
พอแพ้ก็ไปก่อน
ข่อยกายแล้วอีก
คอยที่สองเนาะ
บ่จักคนมีแต่ว่าเอ้า
ข่อยกายข่อยกายไปเพิ่งอีก แล้วไปเพิ่งแล่นแล่นแล่นหลังข่อย
พอดีอันอีมุ้ยว่าอันเด้พวก YouTube เขาขึ้นไปบ้านแถวพุ่นบ่อย่าแล้วว่ะขึ้นไปเวียกของเพิ่นติติว่า
สิฆ่าเบิดบ่บ่จอย
บอกแล้วเรารู้มีแต่พอแล้ว
โอ้ยบ่จอยสิฆ่าเบิด
เอา นางน่ะว่าเดี๋ยวบ่ได้ไปหาเจ้าบัดนี้โอ้ยบ่เห็นหลายมื้อ2-3มื้อ5-6มื้อนี่ติว่า
สองสามมื้อห้าหกมื้อ
เนาะ
อืม
ก็มื้อแต่
บอกเลขบ่นี่นะ
แม่นแม่นแม่นบ่ได้มาก็ตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
นับตั้งแต่วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ข่อยมาตั้งแต่พอแพทย์ซื้อไพ่ด้วยการคู่ข่อย
ข้อยในหลังน้ำหลังหันก็ได้มาอยู่เนาะ
เจ้าครูตู้กำไพว่า
ไปคู่ในไหน
จักแล้วตู้กำไพว่าเจ้าครู
เอา ครู ครูว่า เจ้าไปสั่งออนไลน์บ่ว่าเจ้ามีได้
อืม
อันเขาเพิ่นให้ไปเสียเงินเอาได้ป่ะ
เว้าแนวตกใจบ่กำไพ
ข่อยรถ ข่อยจนตกใจเอ้ยว่าเอาบ่นะบ่เพจข่อยบ่ได้สั่งนะบ่เพจ
ข่อยบ่จักน้ำไหน
บ่แล้วเราชุดท้ายเราแม่นเพิ่นอยากมาเซอร์ไพรส์โมงข่อย
เฮ้ย เจ้าโมงมาเสลยเห็นเด้
อ
แม่น
พอแพทย์
ืม
ข่อยบ่จักเนาะ
เจ้าก็ลืมเลยเนาะ
ตั้งแต่พูดแหละข่อยน่ะมากับเจ้าน่ะเขาไปเด็กก็หันข้างเกี่ยวเขา
แม่นๆๆ
ว่าพอแพทย์คู่ว่ะห่วย
แม่น
ว่าจะไปสั่งออนไลน์ว่าเบอร์เท่านั้นเบอร์เท่านี้อยู่
แม
อืม
เซโน
่นเว้าหยอกเว้ากำไผซื่อๆ
เออข่อยก็
เออ
ตอนนั้นฮะ
อืมข่อยก็เอาเลยเนี่ยเป็นโทษแท้คือมีเงินเสียเพิ่นเฉพาะกันนี่นะเข้าใจข่อยเต้นเต็มเต็มที่อะ
อืม
เราก็ไผก็ว่าอ้าวคือบ่เคยไปสั่งผู้ใดว่าบ่เคยสิไปสั่งออนไลน์ออนไลน์ว่ะ
พอแพทย์ต้องจะเอากินหมดไอ้ดิต้องบ่ได้อยากให้หมดกิน
เอามาดิบ่พลาดดอก
เป็นพอแฟนนี่เขาสิบ่ให้ซ้ำ
หึพาเบิดก่อนเนาะ
บ่ให้ บ่โมงอะบ่สิบ่ให้
บ่ให้บอกกำไผเลย
แม่น
ว่าเป็นจั่งใดบ่ถึงบ่อยากให้บอกกำไผนี่
อย่าไปโทษเนาะ
บ่แบบต้มตุ๋นไปเลย
ตุนตุน
บอกกำไผเว้าไปดูทีบเนาะ
บ่แม่นว่าไปทุกที่ใด
แม่นบ่บอกกำไผ
เออหยอกเด้อ
เจ้าอย่าเว้าไปโลโลเล่ๆได้บอกกำไผเอ้ย
แบบไหนว่า แบบไหนว่าข่อยว่าไปทุกที่นะ
ทักแล้ว
แนวก็แน่เจ้าเว้าแบบนี้ดีข่อยก็ย่านได้ว่าเจ้าไปสั่งออนไลน์บ่วะ
บ่แม่นก็จะว่าที่พ่อแพทย์
เออ
อันจะไปสั่งเครื่องไผว่าเดี๋ยวนี้
ข่อยก็ย่านอะไรแล้วข่อยจะว่าข่อยว่าไปทุกที่
เจ้าว่าเด้เจ้าแบบสะใภ้ใส่ลาวอะ
อ
เอา
เซอร์ไพรส์ด้
ืม
ก็นั่งกันเนาะ
วยแบบการคู่ข่อยยังว่าอยู่เวทข่อยตกใจว่ะ
แล้วแล้วบัดนี้แลอันพ่อกับไผว่าเอ้าข้อยคือบ่เคยไปสั่งเครื่องออนไลน์ผู้ใดวะ
อืมๆ
ข่อยก็ย่านแล้วอ่ะ
แต่จังไดจะเป็นโมงจะมาสะใภ้ลาว
แม่น
โอ
เด้นา
บ่ได้รถแรกแม่
้
ฬิกาเด้
นเพิ่นอยากมาเซอร์ไพรส์โมงให้ข่อยข่อยรถว่าไปตายตกใจสุดท้ายมันในคนบ่ได้ฮู้หยังเนาะ
พอจ้อยทิ่มเด้อกาบมันน่ะ
เอาเกม
ไปทิ่มพูดพูดพูดขยะพูด
ถึงแม่ตัวของไผ่
บ่ว่าดอกข่อยเก็บที่นี่เด้ส่วนข่อยนี่
อ้าวพี่น้องเอ้ยมานั่งคุยนั่งลมกับป้าอ๊อด
ของพ่อแพทย์ได้ส่วนพ่อแพทย์อ่ะ
ลบผลบ่
นบฝนเลยพี่น้องเนาะมาอัปเดตป้าอ๊อด
บอกให้แต่ว่า ป้าออส
อยู่ดีมีแฮงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไว้ดีให้แล้วเนาะ
เออป้านนี่แหละกินแล้วเขาไปกินเองดอก
อ้าว โอเคพี่น้อง เอ้าป้าอ๊อดได้หมักทั่วมาแต่ไสนี่
บอกให้แต่ว่าป้าออสเด้อ
โอ้ยมาเชื่อเขาเจ้า
มันก็เหี่ยวแท้จ้ะ
ขออภัยนำเด้อป้าออสเด้อ
เชื่อบ้านน่ะ
อ้าวโอเคพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องจะในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีและสวัสดี
ขอโทษขออภัยนำ บอกให้แต่ว่า